สวัสดีครับ อยู่กับผมนายบอนเค ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าคำว่าบอนเคเนี่ยมาจากอะไร ถึงจะไม่มีใครอยากรู้ก็เถอะ ถ้าทุกคนลองนึกถึงตัวละครที่ออกเสียงแบบนี้ ใช่ครับ นั่นคือบอนเคในวันพีชหรือมิสเตอร์ทูนั่นเอง ถ้าเราพูดถึงมิสเตอร์ทูใช่ครับ คนคนนี้นะครับ ได้ช่วยลูฟี่ให้รอดพ้นจากคุกอิมเพลดาวให้รอดจากมาเจลแลนพอเราพูดถึงลูฟี่ ลูฟี่ก็คือกัปตันของกลุ่มหมวกฟาง ถ้าเราพูดถึงหมวกฟาง คนที่ให้ลูฟี่มาก็คือซีจักรพรรดิผมแดงแชงคูสนั่นเอง แชงคูสเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดผมแดง ถ้าเราพูดถึงกลุ่มผมแดง เรามักจะเห็นคนหนึ่งนะครับที่มักจะกินเนื้ออยู่บ่อยครั้ง ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงลักกี้ลู อย่างที่ผมได้บอกไป ลักกี้ลูนั้นแทบจะกินเนื้อทุกฉากที่เราเจอ ถ้าเราพูดถึงเนื้อเราจะถึงอะไร ใช่เลยครับ นั่นก็คือเบคอน แต่เอาจริงๆเลยนะ ที่ผมตั้งชื่อว่าบอนเคเนี่ยคือมันผุดมาจากเบคอน แค่นั้นแหละ ยินดีต้อนรับสู่ All Star Tower Defense คลิกเพื่อดำเนินการต่อ เอาไหนอะตอนนี้ฟังขึ้น <laughs> คืออะไรวะฟังขึ้นสถานการณ์คือดายการต่อสู้เพื่อโลกหนึ่งอยู่เหนือเรา คุณจะต้องเรียกทีมฮีโร่เพื่อเข้าร่วมการต่อสู้เฮ้ยอะไรเนี่ย การเรียก starter อัญเชิญอ่ะผมกดนี่อ่านได้ตัวอะไร มันล็อกเปล่าวะเออมันล็อกเลย <laughs> สุ่มทำไมถ้าล็อกอะฮะ ให้มันเลยก็ได้มั้งถ้าล็อกขนาดเนี้ย ได้ลูฟี่ time skip มาอ้าวแล้วยังไงต่อ ตอนนี้นั้นคือทีมตอนนี้นั้นสรุปตอนนี้เดี๋ยวตอนนั้นเอาสตาร์ถึงเวลาที่พวกเขาสำหรับการต่อสู้ผ่านการสินค้าของผ่านสินค้าคงคลังของคุณอ่ะโอเค โอเคครับเราก็ใส่ลูฟี่ไป โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 24 ชั่วโมงใน All Star Tower Defense ใน อี พี ที่ หนึ่ง ด้วยนะครับ จริงๆอันนี้ก็เป็นหลายซีซั่นแล้วแหละนะครับ แต่ก็มาเริ่มใหม่กันนะครับ ก็จะทำเป็นตอนยาวๆเลยนะครับสำหรับเกม All Star Tower Defense นะครับ ยังไงก็อยากจะดูคลิปนี้เร็วๆฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ยิ่งกดไลค์เร็วคลิปจะยิ่งมาเร็วเนี่ยก็แสดงว่าคนอยากดูเยอะนะครับทีนี้ผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คุณพร้อมสำหรับการต่อสู้แล้ว ตามรอยเรืองแสงเพื่อเริ่มต้นการเดินทางของคุณ โอเคครับเหมือนว่าเราต้องเข้าไปที่ story นะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยเราแบบว่า noob เลยนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยในการเล่นเกมนี้โอเคเหมือนต้องเดินเข้าไปอ่ะเซสไม่ใช่เซสเซสอะไรวะเซสในวาเลนเหรอซาก้าสำหรับผู้เริ่มต้นอ่ะเดี๋ยวเรากดเริ่มเลยอ่ะเริ่ม ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้ว คุณจะต้องวางหน่วยเพื่อต่อสู้กับศัตรูเหล่านี้ คลิกที่หน่วยเพื่อวาง คลิกที่หน่วยเพื่อวางอ่ะ ต้องวางตามที่มันบอกไหมอ่ะวางตรงผมอยากวางตรงนี้ได้ไหม น่าจะได้อะวางตรงไหนเอาผมกด Extreme ได้ไหมเอาไม่มีครับมีแค่ปกติ <laughs> คลื่นที่หนึ่งนะครับก็มีตัวออกมาแล้วนะเป็นทหารเอเลี่ยนนะอ่ะเดี๋ยวเราเร่ง speed คูณสามได้ไหมเอาคูณสามไม่ได้ โอ้ Robux ไม่พอนะถ้าทุกคนอยากสนับสนุนคลิปนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมก็แล้วก็ฝากร้านสปอนเซอร์ด้วยนะจะได้มีเงินมาทำคอนเทนต์นี้ต่อตอนที่พี่ผมนะก็ได้ใช้หมัดยางยืดนะครับในการโจมตีนะที่ที่หน่วยเพื่ออัปเกรดแล้วเราสามารถอัปเกรดได้ใช้ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมตอนที่ผมไม่มีตังค์ว่ะผมมีแค่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ มันใช้เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะถ้าผมอยากวางโกคูล่ะผมต้องอ๋อโกคูเหมือนจะตีได้แค่ตัวแอร์อย่างเดียวนะครับ อ่ะผมวางนารูโตะได้ไหมนารูโตะอ่ะผมวางนารูโตะไว้ตรงนี้อ่ะ เหมือนว่าตอนนี้นะครับผมจะสามารถอัปเกรดเจ้าลูฟี่หมวกฟางได้แล้วนะเดี๋ยวผมอัปเกรดเลยอะถ้าใหม่ยังไม่ได้นะครับถ้าใหม่จะได้อันต่อไปก็คือความร้อนรูปแบบที่สอง น่าจะเป็นเกียร์สองนะผมอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอเคครับตอนนี้นะครับผมสามารถอัปเกรดลูฟี่เป็นขั้นสามได้แล้วนะครับเราจะใช้เกียร์สองกันเกียร์สอง อ๋อก็จะเป็นการถอดหมวกนะครับอืมท่ามันเหมือนเดิมเลยแค่ถอดหมวก <laughs> อะไรวะอ่ะเดี๋ยวผมลองอัพเจ้านารูโตะตรงนี้แล้วกันนะครับอีก หนึ่งพัน นะครับความกดของสัตว์นะครับน่าจะกลายเป็นสัตว์หางนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองลองอัพดูอ่าจริงด้วยครับมีจักระสัตว์หางนะครับแล้วก็มีหางสัตว์อืมหางสัตว์ทุกคนคิดว่าผมควรเล่นเกมนี้แบบภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยลองคอมเมนต์กันดูที่ใต้คลิปนี้นะครับผมไม่รู้ว่าอันไหนเข้าใจกว่ากันเนาะอ่ะตอนนี้ก็ต้องตีไปนะครับเก็บตังค์ หนึ่งจุดแปด เค เพื่ออัปเกรดเจ้านารูโตะนะครับผม อ่าตอนนี้เงินพอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกำลังอัพนารูโตะขั้นสุดท้ายนะครับปุ๊บ โอ้กลายเป็นสัตว์หางเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองวางโกคูดูบ้างนะครับเดี๋ยวผมวางโกคูไว้ตรงนี้เหมือนจะใช้พลังคลื่นเต่านะครับนี่ถ้ามันเป็นพลังคลื่นเต่าเลยแต่ไม่รู้นะว่าจะมาถึงหรือเปล่านะเพราะว่าอ่านารูโตะของผมเนี่ยเป็นหมวดสัตว์หางที่โหดมากๆเลยนะ เออมันไม่ใช่หมวดสัตว์หางหรอกมันเป็นพลังเก้าหางเฉยๆอะ <laughs> ถ้าหมวดสัตว์หางมันต้องกลายเป็นสีทอง โกคูได้ใช้พลังคลื่นเต่าบ้างไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมอัพระยะมันไกลๆก่อนเผื่อเราจะได้ดูพลังคลื่นเต่านะเอ้ยได้เห็นแล้วพลังคลื่นเต่านะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ wave แรกก็ด่านแรกไม่น่าจะยากนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ล็อบบี้เลยดีกว่าโอ้เล่นตาเดียวนะครับเราได้เลเวลมาถึงสิบเลยนะครับซึ่งค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับที่ผมรู้มาเนี่ยโลกสองนะครับสามารถไปได้ตอนที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็โค้ดเนี่ยสามารถใช้ได้ตอนที่เลเวลสี่สิบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือผมยังสุ่มหรือทำอะไรไม่ได้เลยครับเนื่องจากว่าผมค่อนข้าง noob นะ <laughs> noob จัดนะครับตอนนี้ก็นี้เก็บเพชรมาได้มาสิบห้าอัญมณีนะครับแล้วก็เก็บเลเวลได้ดัดมาสี่เม็ดนะครับก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวคนดูนี่อาจจะเบื่อกันกับการลง story ของผมนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดไปตอนที่ผมลง story จนเลเวลสี่สิบเลยดีกว่าโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันนะครับจริงๆเนี่ยคอนเทนต์ควรจะรีบๆเร่งไปโลกสองนะเพราะโลกสองเนี่ยมีอะไรให้เราทำเยอะมากๆเลยนะครับก็เราตัดไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมมีเลเวลที่สี่สิบแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ทำการกดรับ Star Pass มาเป็นเจ้าโกฮังซูเปอร์นะครับตอนนี้ผมรอเจ้าบัวแจ็คอยู่ก็คือรอ Star Pass เนี่ยมาให้สุ่มนะครับผมก็จากที่ผมมีโกฮังทำให้ผมได้เล่น story เนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับตอนผมเลเวลสี่สิบผมจะทำการใส่โค้ดนะครับโค้ดก็มีแค่โค้ดเดียวครับที่ใส่ได้ก็คือโค้ดนี้เลยนะครับได้มา สี่พันห้าร้อยอัญมณีนะครับแล้วก็ได้ Stardust มาหนึ่งร้อย สี่สิบ นะครับ แล้วก็ สองร้อย Stardust ที่ผมได้มานะครับ ได้มาจากกล่องของขวัญนะครับ สองร้อย Stardust เนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะทำการสุ่มหาตัวกันก่อนนะครับ เห็นว่าตัวที่จำเป็นจำเป็นเลยเนี่ย ก็น่าจะทุกตู้เลยนะ <laughs> ที่จำเป็นนะครับ ว่าจะเป็นอ่าลูฟี่นะครับ ทันจิโร่ มิโรรัส คิริโตะนะครับ คูเลอร์นะครับ แล้วก็คาตาคูริ ตัวจากเรื่องโจโจ้ที่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็เขาบอกว่าเออถ้าเป็นไปได้ก็สุ่มให้หมดเลยนะครับ ทุกตัวอย่างละหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มส่วนของทันจิโร่ก่อนนะครับ พอเราได้ทันจิโร่แล้วเนี่ย ผมจะมาสุ่มในส่วนของคูเลอร์ เขาบอกว่าทันจิโร่กับคูเลอร์เนี่ยดีมากๆเลย คูเลอร์เนี่ยสามารถเล่นได้ทุก rate เลย ส่วนทันจิโร่เนี่ยสามารถเป็นตัวนำได้ทุก rate เช่นเดียวกัน ผมจะทำการสุ่มในส่วนของทันจิโร่ก่อนนะครับ ไปกันเลย roll แรกนะครับเราจะทำการสุ่มไปนะครับ ก็เหมือนว่าจะ เป็นโกคูอ่ะเป็นโหมดเซียนเหมือนจะเกลือแล้วนะครับ ข้ามเลย อ่ะมาที่ roll ที่สองนะครับ โอเคครับ เหมือนจะมีลุ้นอยู่นะครับ ลูฟี่ล้มไหมลูฟี่ล้มนะครับ มาเราดูกันว่าจะได้ตัวเจ็ดดาวอะไร มาเลยเร็วมาก คิริโตะเจ็ดดาวมาแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะ ผมต้องการของทันจิโร่มากกว่านะครับตอนนี้ โอเค เราได้มาอีกแล้ว เอามาทำพลือ อ่ะเหมือนจะครบแล้วนะครับ แต่ก็ต้องไปต่อครับ ต้องไปต่อ ประสงค์เราคือทันจิโร่นะครับ อ่ะ ลองดูแอนิเมชันสักเล็กน้อยนะ โอเค ลูฟี่ล้มหรือเปล่า ลูฟี่ล้มหรือเปล่า ไม่ล้ม งั้นก็น่าจะเกลือแล้วครับ อ่ะ ต่อไปรอบฟรีนะครับ เอาตอนนี้เหมือนกระเป๋าของผมเนี่ยจะเต็มนะครับ เดี๋ยว อ่า บวกเพิ่มเลย มันใช้เพชรไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวผมก็ยังไม่ได้เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวเราอีกทีครับ รอบฟรีไป โอเค บอลเกงกีสีฟ้านะครับ เหมือนจะเป็นหมวดเก้าหางนะครับ มีโอกาสได้อยู่ อ่ะจะน่าจะเกลือแหละดูทรงละ ได้มาเป็นเมลิโอดัสนะครับ ก็โอเค
Okay.
ก็เอาเป็นตัวนำได้อยู่นะครับ แต่ผมจะได้ทันจิโร่ไง มันติดไฟครับ มันสามารถตีตัว elemental ได้นะ อ่ะ รอบฟรีหมดแล้วนะครับ ก็ได้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายมานะครับ ทันจิโร่ยังไม่ได้ ไม่เป็นไร เรามาสุ่มคูลเลอร์กันบ้างนะครับ สี่รอบ เสียร้านสามรอบและสุ่มฟรีหนึ่งรอบนะครับ ไปกันเลย อุ้ยสิบตัว สุ่มไปสี่รอบเกลือมากนะใครบอกว่ารหัสสร้างใหม่จะดวงดีไม่จริงนะ อันนี้คัดค้านเลย อ่ะ สุ่มมาตาระสักทีอ่ะเผื่อได้มาตาระ เดี๋ยวเราจะเอาอีกห้าสิบสตาร์ที่เหลือนะครับ ไปสุ่มคูลเลอร์ต่อสักข้ามเลยแล้วกันนะ อุ้ยโคตรเกลือ อ่ะสุ่มคูลเลอร์อีกรอบครับ เอาผิดตู้ อันนี้อันนี้อันนี้โอเคไปไปไปข้ามเลยข้ามเลย เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะ ได้ตัวเจ็ดดาวมาแค่สองตัวนะครับเป็นเมลิโอดัสกับคิริโตะนั่นเอง นะครับโอ้โหตอนแรกกะว่าจะได้คูลเลอร์แล้วรีบๆไปโลกสองนะครับแต่โคตรของโคตรเกลือ โอ้โหแย่เกินอ่าโอเคครับหลังจากที่เราสุ่มตัวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะจัดตัวนะครับในการลงโหมด Infinity กันสักหนึ่งตานะครับแบบโซโล่ไม่มีคนแบก นะครับก็ตัวที่ผมได้มาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ตัวบางตัวมันก็ไม่ได้โหดนะครับเดี๋ยวผมขอทำการจัดตัวหาตัวเงินก่อนละกันนะครับเผื่อมีอ่าตัวบงตัว buff อะไรหรือเปล่านะผมขอหาตัวก่อนเนาะอ่าโอเคครับก็ที่ผมจัดตัวมาได้ก็เป็นประมาณนี้นะเหมือนจะดูดีที่สุดแล้วนะครับก็เป็นนี่นะครับตัวเงินสองตัวแล้วก็ตัว damage สามตัวนะครับผมก็เดี๋ยวเราไป Infinity กันเลยดีกว่านะครับว่าจะไปได้กี่ wave นะจุดประสงค์ของผมเนี่ยก็คือการเอา track ตรงนี้นะครับหรือว่าเอาเพชรนะเอาเวลด้วยนั่นแหละ นะครับก็จะได้นี่ครับเลเวลได้เพชรมาแบบนี้ นะครับผมได้เพชรมา สองพันห้าร้อย กับอีก สี่ร้อยสามสิบ นะครับอันนี้ก็ unit ที่ได้รวมไปนะเดี๋ยวผมรับเพชรก่อนไม่รู้ว่าจะได้ทั้งหมดกี่เม็ดนะครับอ่ามีเพชร แปดพัน แล้วนะผมต้องเก็บเพชรเนี่ยไว้สุ่มไอในโลกที่สอง นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่น Infinity กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยอ่ะเราเข้ามาแล้วนะครับอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าเราเนี่ยยังเป็นมือใหม่นะครับก็ยังเออวางอะไรไม่ค่อยได้นะคนขวดอันดับแรกก็คงต้องวางเจ้าตัวเงินไปก่อนนะครับ <laughs> ยังเป็นตัวเงินเก่ากึกอยู่เลย แบบเก่ากึกเกินอ่ะโอเคแต่ก็นะเราก็ต้องใช้ตามสภาพไปก่อนนะครับเรางบเรามีแค่นี้ตัวเงินสองตัว เป็นบูมากับเอ็กคงอเอ็กคงอเอ็กคนอนะครับโอ้โหเอ็กคงออะไรวะเดี๋ยวมันจะได้งออ่าตอนนี้ก็ตัวมันออกมาแล้วนะผมก็ยัง ทำอะไรไม่ได้ว่ะเขายังวางตัว ในส่วนของตัว อ่าโจมตีไม่ได้เพราะเงินไม่พอนะผมได้วางอ่าตัวเงินไปนะมันก็เลยไม่พอนะเราต้องการห้าร้อยนะครับเพื่อวางในส่วนของอ่าเมโลรัสนะครับ พอหรือยัง ยังไม่พออีกเหรอยังไม่พอนะครับยังไม่พอแล้วตอนนี้ตัวมันไปนู่นแล้วอะดิทำยังไงดีอะ สี่สิบเอ็ด บ้านเลือดเท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบโอเคครับปล่อยเข้าไปก่อนก็ได้ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เดี๋ยวผมวางเจ้าเมลูรัสไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันอ่านี่ครับวางได้เลยครับเมลูรัส เหมือนจะใช้พลังไฟออกมาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราฟาร์มเงินกันก่อนเราฟาร์มเงินกันก่อนตัวนี้ปล่อยเข้าไปเลยครับชิวๆครับชิวๆเลยเมลูรัสก็ตี สี่พันห้าร้อย นะหกวิก็ได้อยู่อะได้อยู่ถือว่าเอาไว้เล่นต้นเกมได้อยู่นะครับแต่สิ่งที่ไม่ได้เลยเนี่ยคือเงินนะครับเงินเราเนี่ยช้ามากๆเลยนะ อ่ะก็คงต้องวางบูมาแปดตัวเอ็กนอแปดตัวก็ไม่รู้จะได้เงินสักเท่าไหร่นะครับแต่คงได้ไม่เยอะ นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมอัพเจ้าบูมากับเอ็กนอให้ตันก่อนดีกว่านะทั้งสิบหกตัวนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอ่ะโอเคครับตอนนี้นะครับตัวเงินนะครับเจ้าบูมากับเอ็กนอผมเนี่ยตันทั้งหมดแล้วนะครับแปดตัวทั้งสองตัวเป็นสิบหกตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางเจ้าตัวโจมตีหรือตัว damage กันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าในส่วนของโกฮังเนี่ยมันจะตีวงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมลองอัพดูก่อน โอเค วงมันประมาณนี้ มันอัพได้อีกกี่ขั้นเอ่ยหมื่นห้าสองหมื่นสาม โอ้ได้แค่นี้แหละครับล้านแปดผมน่าจะอัพไม่ได้เยอะเกิน โอเคเดี๋ยววางเรียงเลยสี่ตัวนะครับแบบนี้โอเคสี่ตัวแบบนี้นะครับวางครบแล้วนะครับแปดตัวทำไมมันมันแบบนี้วะ ทำไมมันถึงไม่เรียงสวยๆล่ะโอ้เรียงสวยๆก่อน อ่าให้มันแบบดีๆหน่อยให้มันดีๆหน่อยวางแบบ professional นี่ ก็ยังถือว่าเอียงนิดนึงอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไปเมโลดัสนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าระยะประมาณไหนเดี๋ยวอัพก่อนนะครับระยะก็ไม่ได้ใหญ่อะไรก็เล็กๆประมาณนี้นะครับ คงต้องวางกระจายกระจายหน่อย วางตรงนี้ วางตรงนี้สักสี่ตัวอ่ะอ่าประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้สองหมื่นห้าตังไม่พอนะครับ มาพอแล้ว เอ้ยโอเคก็พอดิงั้นงั้นขยับมาหน่อยแล้วกันนะขยับมาตรงนี้อ่ะ ปึ๊บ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  น่าจะพอน่าจะพอดีเลยนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเออน่าจะพอดีนะครับ เสียเงินฟรีเลยเมื่อกี้ จัดตัวไม่สวยเออทุกทีผมก็จัดตัววางตัวมั่วๆนะครับแต่ว่าเออคลิปนี้อยากทำให้มันสวยๆหน่อยอ่านี่ได้ทั้งวงเลยนะครับ โอเคแต่ผมรู้สึกว่าเอียงขวาไปหน่อยไม่เป็นไรแล้วก็คิริโตะเหมือนจะวางได้ตัวเดียวหรือเปล่าอ่าจริงด้วยครับวางได้ตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราวางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันวางอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้วางไม่ได้แล้วโกฮังไม่ได้แล้วอ่าตัวเงินไม่ได้ไอ้ขนอไม่ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราต้องรออัพให้ทุกคนทุกตัวเนี่ยตันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนะครับผมตอนนี้นะครับเรามาถึงเวฟเจ็ดสิบสองนะครับแล้วเหมือนว่าตัวเนี่ยมันจะเริ่มหลุดแล้วก็เริ่มจะมองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ ดูดิ ก็ได้ความเสียหายมา แปดร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านนะครับ ก็น่าจะได้เพชรเยอะพอสมควรนะครับ เราไม่มีเออร์วินนะครับ ถ้าเรามีเออร์วินเนี่ยเราอาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ เหมือนจะมาได้แค่ เจ็ดสิบสี่ wave นะครับ บึบ เอ้ยอยากว่ะ เจ็ดสิบสี่ wave จริงด้วยครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะ ได้ตัว อี เอ็กซ์ พี มาประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองออกไปรับเพชรกันนะครับ ว่าได้เพชรเท่าไหร่และได้เลเวลเท่าไหร่นะ ได้เลเวลมา สี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ได้เพชรมา อู้ เป็นหมื่นเลยนะครับ ได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ปึ๊บ นี่ อ่าต้องรับได้แค่ สองพันห้าร้อย โอเคครับ ทีละ สองพันห้าร้อย ก็ได้มาเยอะแล้ว ได้มาตั้ง หมื่นเก้าพัน เนี่ย ตอนนี้ตัวอะไรมาให้สุ่ม พิโกโล พิโกโลที่ถือว่าโหดอยู่นะสำหรับมือใหม่นะครับ อุ้ยมีตัวดิมเปิลมาให้สุ่มว่ะ สุ่มไว้หน่อยดีกว่า แต่จะได้หรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่อง ได้มาตัวเดียว <laughs> ได้ตัวเดียวเองเหรอ ขออีกตัวดิ โอ้โห โคตรเกลือ ได้แค่ตัวเดียว เศร้าจัด โอเคครับ ก็ต่อไปสิ่งที่เราจะทำเนี่ย ตอนแรกผมว่าผมจะไปเก็บออฟนะ แต่ว่าผมคิดว่าบางด่านผมน่าจะยังไม่ไหวนะ เพราะว่าตัวผมนี่กากมากๆเลยนะ จริงๆผมอยากได้เอ่อออฟในส่วนของออฟตา ออฟตาอยู่ไหนเอ่ย เนี่ยอยากได้ออฟอันนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็เกินความสามารถของผมไปนิดหนึ่ง ไม่นิดหนึ่งเยอะเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมคงต้องไปไล่เคลียร์ story ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย story ของผมเนี่ยอยู่ในด่านที่สองเองนะครับ อ่า ด่านสองนั่นแหละ ด่านสองนะครับ มันมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ด่านนะครับ ด่านสอง แล้วก็ อ่า wave ที่หกนะครับ เวทีที่หก แล้วก็เหลืออีกยาวไกลเลยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยเสียเวลาในการดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการข้ามในส่วนของ story ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเล่น story สักนิดหนึ่งละกัน โอเคครับ ผมได้เล่น story ไปนิดนึงเนี่ยแล้วรู้สึกว่าโอ้ยเปื่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเก็บ orb bomb กัน จำไม่ได้ว่าเพิ่ม damage กี่เปอร์เซ็นต์นะ สี่สิบ หรือเปล่านะ จำไม่ได้นะครับ ก็ให้เรานะครับไปที่ Infinity Trials นะครับ ก็ไปเลยครับ อยู่ที่ด่านที่สองนะครับของเลเวลสามสิบห้า แล้วก็ปรับเป็นแบบ Extreme นะครับ แต่ว่าเราคงต้องเก็บทุกด่านนะครับ ตั้งแต่ด่านหนึ่งยันด่านสุดท้ายเลย แต่ว่าก่อนจบคลิปนี้นะครับ จะขอเก็บ orb bomb ก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับ อ่า เราเข้ามาแล้วนะครับ ปรับเป็นโหมด Extreme ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มมาเดี๋ยวผมคงต้องฟาร์มเงินก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าด่านยากเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นด่านที่นานแล้วครับที่ผมแบบไม่ได้เล่นอ่ะ เออ นานมากนานมาก เดี๋ยวดู monster ก่อนนะว่ามันเวลเท่าไหร่กัน ไม่ใช่สิ หมายถึงว่ามันเลือดเท่าไหร่นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ เลือดมันประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ อืม ใช้โกฮังตัวเดียวน่าจะเอาอยู่นะ เดี๋ยวต้องฟาร์มเงินก่อนนะครับ ฟาร์มเงินเล็กน้อย ทันปะเนี่ย ทันปะเนี่ย ผมว่าไม่ทันว่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ยังขาดเงินอยู่อีกนิดนึงอ่ะ ขายทิ้งไป อ่ะ พอแล้ว ต้องขาย <laughs> ถ้าไม่ขายนี่ไม่ไหว หรือว่าไม่ต้องอัพแล้วตัวเงินอ่ะ ผมว่าไม่น่าจะไม่จำเป็นต้องวางตัวเงินนะ เพราะว่าตัวเงินผมมันให้เงินน้อยแล้วก็กากไปนิด อ่ะเดี๋ยววางโกฮังไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอเค ประมาณนี้น่าจะได้อยู่มั้ง วางตัวเงินด้วยครับ เห็นแล้วมันขัดใจที่ไม่ได้วาง อ่ะวางหน่อยวางหน่อย อ่ะเพิ่มเงินร้อยยี่สิบสามก็ยังดี ก็ยังดีก็ยังดี วางสักสองตัวอ่ะ อ่ะวางสักสองตัว อัพได้ไหม อัพได้ วางสักสี่ตัว สองตัวน้อยไป วางสี่ตัว วางสี่ตัว ไม่มีเงินอัพครับ แถมวางอีกก็ไม่ได้ เงินไม่พอ เงินไม่พอ อ้าวพอแล้ว เอาวางหน่อย เอา อ่ะ วางสี่ตัวพอแล้ว อัพได้แล้ว อ่ะ อัพเลย เอาตอนนี้ทรงพลังหรือว่า powerful หนึ่งมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะ ผมควรเล่นเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ powerful สองมาแล้ว งานหนักแล้ว งานหนักแล้ววันนี้ ยังไงอะแล้วเราอัพไงอะมันใช้ หนึ่งพัน เอ้ย อัพได้วะ อัพเลย ตอนนี้ powerful หนึ่งตายนะครับ แต่ powerful สองมาแล้ว สวยแล้ว ยังไงดีอะ ต้องรอสคริปต์ครับ ต้องรอสคริปต์อย่างเดียว ไม่งั้นไม่พอ ถ้ากดอัพก็ไม่พอ อัพ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้เงินกระติดเดียวเอง <laughs> เลเวลมันยังน้อย อ่า เรียบร้อยครับ ได้ขั้นสองแล้ว อู้ มีโกหังแล้วชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เออ ตัวโคตรดีเลยครับ เดี๋ยวผมวางตัวนี้สักตัวแล้วเดี๋ยววางโกหัง Star Pass เพิ่ม โคตรดี โคตรดี ใครผู้เล่นใหม่แนะนำให้กดเอา Star Pass เลยนะครับ ของโคตรดี ตีโหดมาก อ่ะ เดี๋ยวผมอัพตัวเงินสักหน่อย เดี๋ยวมันจะน้อยใจที่วางแล้วไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอัพตัวเงินสักหน่อย อ่ะ อัพแล้ว โอ้โห ใช้สามพันสองเลยเหรอ อัพแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง อ่ะ เดี๋ยวผมเอาควบคุมตัวไปตีดีกว่าครับ ได้เร็วๆหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวปรับตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ดีกว่า นี่ มันใช้เงินน้อยนะครับ นี่ ตาย อ้าว ตีไม่ถึงเหรอ ตีไม่ถึง ตีไม่ถึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมควบคุมตัวไปตี เพื่อความรวดเร็ว ปึ๊บ เรียบร้อย ประมาณนี้ อัพเอ็กคานอร์ เอ้ย อัพเอ็กคานอร์ให้คัน ให้คันอะไรวะ ให้ตัน ตันหนึ่งตัวนะสำหรับเอ็กคานอร์ ผมคิดว่าผมไม่ควรจะฟาร์มตังว่ะ ควรจะไปหาบูม่ามาใช้นะ ตัวมันกากไปหน่อย ไม่หน่อยแหละ กากเลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เรามีคิริโตะ เดี๋ยววางคิริโตะอ่ะ ตีเท่าไหร่คิริโตะ สองหมื่น อุ้ย ชิวๆเลย ชิวๆเลย อัพตัวเงินซะหน่อย อัพตัวเงินซะหน่อย อ่ะ ตอนนี้ตัวเงินตันสองตัวคิดว่าน่าจะผ่านแล้วนะ อัพ อัพโกฮังอ่ะ ผมว่าขายทิ้งบ้างไปเถอะว่ะ เอาจริงๆนะ เอายิงขายทิ้งไปเถอะอ่าดีโกฮัง แล้วก็เดี๋ยวอัพตัวนี้ต่อเพิ่มระยะ อ่ะอัพอีก อัพอีก ชนะแล้วเหรอครับ มันไม่น่าจะมีอะไรยากป้าตรงเนี้ย มันเป็นด่านแรกๆอยู่เลยครับ มันเป็นแบบ trial แรกๆอ่ะ ถ้าเป็น trial ยากๆอย่างอ่าพวกออฟดาวเสาร์อ่าพวกออฟลุง เก็บอะไรไกลๆสักเวลร้อยร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้ก็จะยากหน่อยนะอันนี้มันก็มันก็ชิวๆอ่ะเออเอาอัพตันแล้วครับหนึ่งตัวซามูไรตีสองหมื่นหกจุดห้าวิหนึ่งครั้งก็ถือว่าแรงนะเออถือว่าแรงสำหรับมือใหม่นะ โอเคเอ้ยเหมือนมีตัวเอ้ยวิ่งเร็วจังอ่ะเฮ้ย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 ใช่ปะเนี่ย เหมือนว่าตัวผมจะโดน stun นะ แต่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมวางเมลูรัตเพิ่มหนึ่งตัวอัพตัวละครผมโดน stun ข้างหน้านะแต่ไม่เป็นไรตัวข้างหลังมันยังไม่ได้โดนนะครับ โกฮังตัวนี้เดี๋ยวผมขายเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาวางกองรวมๆไว้ตรงนี้อ่าเรียบร้อยเหมือนจะผ่านแบบไม่ยากเท่าไหร่ นะครับด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยตัวสี่ดาวห้าดาวมันค่อนข้างจะโหดนะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะถ้าเมื่อก่อนโอ้โหโคตรยากเลยนะครับด่านนี้แต่ตอนนี้ก็เหมือนว่าเราจะผ่านชิวๆนะรอรับออฟเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวอัพอัพอีกอัพอีกกันหลุดกันหลุดเออวิ่งเร็วจังอะหนูวิ่งช้าๆหน่อย โอเค บอสมาหรือยังเอ่ยเหมือนบอสจะยังไม่มานะอ่าบอสมาแล้วนะครับ เอาเหมือนจะเหมือนจะตายแล้วด้วยเฮ้ยมันไม่ตีอ่ะเฮ้ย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 มันโดนตันอ่ะ เฮ้ยมันโดนตันทันปะโอ้ทันอยู่ครับไหนเอาฮะ <laughs> บอสตายแล้วโอเคครับผมเราได้ออฟแรกมาแล้วนะในคลิปนี้โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้สักออฟซะแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราน่าจะต้องฟาร์มคลิปหน้าคาดว่าน่าจะได้ไปโลกสองเลยนะครับนี้ได้ออฟมาแล้วครับเป็นออฟลูกระเบิดนะครับแล้วก็ได้โยซากะคิริวมาหนึ่งตัว นะครับเดี๋ยวเรากลับไปใส่ออฟกันดีกว่านะครับก็แน่นอนครับเราต้องใส่ให้เจ้าโกฮังอยู่แล้วนะครับอ่าเรากลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองใส่ออฟกันดีกว่าบอกเอา
Okay.
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าไม่ใช่สี่สิบจำผิดเล็กน้อยนะขออภัยอ่ะใส่ให้เจ้าโกฮังเลย เรียบร้อยเจ้าโกฮังผมก็ damage เพิ่มขึ้นนะครับเป็นตัวแบกเลยก็ว่าได้นะตอนเนี้ยเอ้ยตอนนี้เหมือนมือตาร์ห้าสิบแปดเดี๋ยวไปสุ่มซะหน่อยก่อนจบคลิป ขอเลย ขอ คูลเลอร์มา ขอคูลเลอร์ขออนุญาตกดข้ามนะครับ กดแบบรัวๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เกลือมาก โอ้โอเคครับผมก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกัน นะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเออโคตรเกลือเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้